Request กันมาเยอะมาก อะไรยังไงกันเนี่ยเรื่องนี้ อยากกระจ่างใสดูดีมีออร่าเร่งด่วน ใช้อะไรประหยัดเวลาสุด ปลอดภัย ไร้กังวล เป้เป็นคนหนึ่งเลยนะที่คลั่งความใสความกระจ่างใสออร่า bright ต่างๆ ชอบสรรหานู่นนี่นั่นมาใช้อ่ะทำทุกทางใช้ทุกอย่าง ยกเว้นเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำนี่แหละ กลัวเข้าตัวแม่ โอแม่ โอมหาเทพธิดา จงไปชู้ ไม่กล้าเล่นนะคะ เพราะว่าอะไรใครเป็นบ้าง แฟนเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบคนขาวเราไม่ชอบคนขาวเพราะตูไม่ได้ขาวไงแต่เวลาเห็นผู้หญิงขาวๆเนียนๆโบ๊ะๆเดินผ่านไปนี่มองแบบอืม ชี้ชะ อี พี เนี้ยเป้ก็เลยจะลากครีมทั้งห้องของเป้นะคะล้อเล่นตัวท็อปของเป้นะคะสองตัวมาฟาดกันมาเปรียบเทียบกันไปเลยว่าใครจะเหมาะกับตัวไหนที่สุด ในปัจจุบันตอนนี้ครีมตัวท็อปของเป้นะคะมีอยู่สองตัวเท่านั้น ตัวแรกเนี่ยก็คือนี่เลยจ้า vaseline กูต้าไฮยาเซรั่ม vaseline สูตรใหม่กับนี่จ้าน้องนีเวียวิซี บอกเลยว่าตีคู่ตีขี้กันไปเลยนะจ้าสองตัวนี้เป้เคยลงไว้ใน ไอ จี Story ของเป้สั้นๆแล้วว่าอุ๊ยเป้ชอบตัวไหนมากกว่าอะไรยังไงนะคะ คน ดี เอ็ม เข้ามาเยอะถล่มทลายมาก ว่าสรุปว่าเป้คิดว่าตัวไหนดีที่สุด bright สุด วันนี้เป้ก็เลยจะเอาสองตัวนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกันเลยว่าตัวไหนดีนะเราจะเลือกตัวไหนดีนะ มาที่ vaseline ก่อนแล้วกันนะคะ vaseline ตัวนี้เลย เป็นยี่ห้อที่ใช้กันมาตั้งแต่รุ่น
อาม่าอากงอาอึมอาอิ๋มอามั่วอาม่าอามัวแม่เออ
ก็คือใช้กันมาตั้งแต่รุ่นอาม่ายันรุ่นแม่ยันรุ่นลูก เออ ว่างั้นเถอะ และเชื่อว่าหลายๆบ้านก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกัน vaseline คือยืนหนึ่ง <laughs> สูตรที่เป้อินที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยสิจ๊ะ เป็น vaseline สูตรใหม่นะคะ สูตรกูต้าไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่น เป็นโลชั่นที่เกิดมาเพื่อฉันจริงๆ เป็นครั้งแรกเลยที่เขามีกูต้าโกแล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะ ในบอดี้โลชั่นปกติแล้วไฮยาลูรอนจะใส่ไว้แค่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า เน้นให้ความชุ่มชื้นหลักๆเลย ก็คือให้ความชุ่มชื้นกับผิว แต่นี่ vaseline ตัวใหม่นางใจใจมากนะคะ ก็คือใส่มาในบอดี้โลชั่น เอามาทาตัวชโลมตัวได้เลยแม่ เป้รู้สึกเลยนะว่าผิวอ่ะมันชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ และด้วยความที่เขามีกูต้าโกลอ่ะมันคือสูตรพิเศษที่จดสิทธิบัตรเฉพาะ vaseline นะคะเขาเคลมว่าจะทำให้ผิว bright ออร่าผิว dewy ฉ่ำ glow ได้ภายใน ห้า วัน มีประสิทธิภาพทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสกว่าวิตามินซีถึง สิบ เท่า ในอีกแง่นึงเนี่ยก็คือเมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผิวก็จะดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันทั่วเรือนร่างด้วย ถามว่าข้อนี้ที่เขาเคลมเนี่ยว่าจริงไหมเป้คิดว่าเฮ้ยโดยประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าจริง เพราะเมื่อเป้ใช้ไปเป้รู้สึกได้เลยว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นดู bright ดูออร่าขึ้น ขนาดตัวเองยังสังเกตได้เลย แล้วสูตรเนี้ยเป้ชอบมากตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เนื้อของนางอะเป็นโลชั่น แต่พอเราทาไปปุ๊บมันก็จะแตกเป็นน้ำเลยแม่ แล้วมันก็จะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวเราอะแบบซุบๆแบบช้าๆ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์ เป็นไงทุกคนมันเด็ดมากตรงนี้ เราหาโลชั่นที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ในบอดี้โลชั่นเนี่ยยากมากๆ ส่วนใหญ่เลยนะ ไม่ได้ว่าแบรนด์ไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่เลยชอบใส่แอลกอฮอล์มาเพื่อที่จะทำให้มันซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้น แห้งเร็วขึ้น แต่อะไรรู้ไหม แต่แอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะทำให้ครีมแห้งไวแล้ว ยังทำให้ผิวเราแห้งอีกต่างหากแม่ vaseline ตัวเนี้ยก็เลยได้ใจเจมาก แล้วใครที่ผิวแบบแห้งหนักมาก หรือว่าเป็นพวกแพ้แอลกอฮอล์นะคะ จัดไปเลย แม่บอกแล้วว่าโอเคนะเมื่อวันนะคะลูกสาว <laughs> มาจ้ะมาที่น้อง Nivea ตัวนี้กันบ้างนะคะ ชิง Nivea วิตซีเนี่ยฝั่งนี้เขาเคลมไว้แรงเหมือนกันว่าผิวจะกระจ่างใสได้ภายใน เจ็ด วัน อันนี้เป้ก็ไม่ติดนะ เพราะว่าใช้ไปแล้วผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆ เขาบอกว่าเขาใส่วิตามินซีแล้วก็วิตามิน เอ มาในปริมาณสูง จะติดก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าลองไปค้นดูจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ใส่มาในปริมาณสูง ฮัลโหลทุกคน แต่ว่าเขาใส่วิตามินซี วิตามิน เอ แล้วก็อะเซโรราเชอร์รี่เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก ก็แอบเสียดายตรงนี้นิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ นางก็เคยเป็นลูกรักของเป้มาก่อนนะจ๊ะ สองตัวนี้ ชอบตรงที่สัมผัสของเขาอ่ะ เป็นเนื้อโลชั่นที่บางเบานะ ทาไปก็ซึมเข้าผิวซุบไปเลย ซึมง่ายมาก เพราะว่าเขาผสมแอลกอฮอล์มาด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยแล้วแต่คนชอบละกัน สำหรับใครที่แบบไม่ไหวเลยกับความเหนียวเหนอะหนะ อยากชอบแบบแห้งๆ แบบซึมง่ายๆนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ แต่ว่าเป้เป็นคนที่แบบอินอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติมาก ส่วนตัวเป้ไม่ใช่คนแพ้แอลกอฮอล์นะ แค่เป็นคนอินกับอะไรที่แบบธรรมชาติมากๆเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ล่าสุดแม่ก็เลยขอโหวตใจไปทางน้อง vaseline สูตรใหม่สองตัวนี้มากกว่า อันเจ้าสองตัวนี้ก็คือเป้ไม่แน่ใจว่าเขามีขายหรือยัง แต่ก็คือเขาอะส่งมาให้เป้ลอง ถ้าหมดแล้วเป้ก็คิดว่าเฮ้ยเป้ต้องไปซื้อมาใช้อีก แต่ถ้าใครอยากลอง tester แบบซองเล็กๆนะคะ เขามีขายที่เซเว่นขนาด สามสิบมิลลิลิตร ราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หรือถ้าใครอยากได้ขวดใหญ่ๆแบบเป้นะคะ เป้คิดว่ามันคุ้มกว่าแหละ ก็ไปซื้อแบบขวดใหญ่เลย มันมีขนาด สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ สามร้อยสามสิบมิลลิลิตร นะคะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองจ้า ไปตามกันได้เลย สำหรับวันนี้เป้ก็เอาน้องสองตัวนี้มาฟาดกันให้ดูจึงๆไปแล้วนะคะ ตามสัญญาที่ให้ไว้กับคนที่ติดตาม ไอ จี เป้นะคะ ก็ใครอยากให้เอาตัวไหนมาฟาดกันอีกก็คือคอมเมนต์มาได้เลย เป้ก็จะมาฟาดกันให้ดูนะ สะใจมากแม่ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย